วัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ วันแรกของสัปดาห์ในเดือนธันวาคม เราก็อยู่ในช่วงของเทศกาล คริสต์มาสนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเรา พระวจนะที่เราอ่านในลูกาบทที่ สิบเอ็ด ข้อหนึ่ง สิบสี่ ถึงข้อที่ ยี่สิบสาม นะครับ นั่นเป็นหัวข้อที่ผมตั้งว่าทรงทราบความคิดของเขาทั้งหลาย อันนี้มาจาก นะครับ พระ พระคัมภีร์ที่พระเยซูเป็น ผู้ที่ พูดเองนะครับ ว่าพระองค์ทราบความคิดของ คนเหล่านั้น นะที่ติดตามพระองค์เพราะขนาดนั้นมีคนจำนวนมาก นะครับ ได้ติดตามพระเยซูฟังคำสอนของพระองค์และ มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ พระองค์ทรงขับผีใบ้และผีนั้นก็พูดได้ คนใบ้ก็พูดนะครับแล้วมีปฏิกิริยาเนี่ยตอบสนอง ออกมา ต่างๆแต่ว่า บางคนเก็บไว้ในใจไม่ได้พูด แต่ว่ายังไงก็ตามบางคนพูดแสดงออก แต่พระคัมภีร์บอกว่า พระเยซูมองทะลุเข้าไปถึงใจความคิดของคนนั้นว่าเขามีความคิดอย่างไร ตอบสนองอย่างไรต่อสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ ในการขับผีใบ้ นี้ออก มีทั้งหมด สามบุคคลด้วยกันที่ตอบสนองคือฝูงชน ในข้อที่ สิบสี่ ประหลาดใจ นะครับ เอ่อ ทำไมฝูงชนนั้นจึงประหลาดใจ เพราะว่าตามความเชื่อของพวกยิว นะครับว่า เวลาพวก คนยิวหรือพวกฟาริสีพวก เอ่อ ธรรมจารย์ขับผี เขาจะต้องถามชื่อผี ก่อนรู้จักชื่อผีก่อนแล้วจึงขับผีนั้นออกเพื่อเป็นการบอกการรู้ชื่อเป็นการแสดงออกถึงการใช้อำนาจเหนือ แต่สำหรับพระเยซู นะครับพระองค์ไม่ต้องการถามชื่อและไม่ได้ถามชื่อผีนั้น นะครับ แล้วพระองค์ก็ขับผีออกเลยทันที นะโดยใช้สิทธิฤทธิอำนาจของพระเจ้าแต่ประชาชนฝูงชนประหลาดใจเพราะ นะครับ ผีนี้เป็นผีที่ทำเป็นใบ้เพราะฉะนั้นมันคงจะบอก พูดชื่อไม่ได้ดังนั้นเขาจึงประหลาดใจสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำ นะ หลายครั้งนะครับ เป็นสิ่งที่แปลก คนประชาชนติดตามพระเยซูเห็นการอัศจรรย์เยอะแยะมากมาย ฟังพระองค์เทศนาสั่งสอนแต่ประชาชนกลับไม่ยอมรับเชื่อพระเยซูกลับติดตาม หลงไหลกับ เรื่องของ การรักษาโรคและหวังผลประโยชน์จากพระองค์ในด้านอื่นๆมากกว่าที่จะยอมรับพระเยซูว่าทรงเป็น พระมาสีหา ในข้อที่สองบางคนกล่าวร้ายพระองค์ข้อที่สิบห้า นะว่าพระองค์ขับผีโดยอาศัยเบเอลเซบูนายผี เบเอลเซบูลนั้นก็คือเป็นหัวหน้าผี ดังนั้นพระเยซูทำไมจึงขับผีใบ้นี้ออกก็พระองค์นั้น ใช้อำนาจของนายผี หรืออาจจะกล่าวว่าพระเยซูเป็นนายผีเองก็ เพื่อขับผีลูกน้องของตัวเองเป็นการคล้ายๆกับซูเอียกัน อันนั้นเป็นคำใช้คำว่าหมิ่นประมาท และพระเยซูก็พูดในพระธรรมตอนอื่นว่านั่นเป็นการหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งยกโทษ นะครับ บาปนี้ให้ไม่ได้ เราเห็นว่าการอัศจรรย์ไม่ได้ช่วยคนเสมอไป การอัศจรรย์เนี่ย ไม่ได้ทำให้คนนั้นทำไมครับ เชื่อยอมรับพระเยซูคริสต์แต่การเทศนา พระวจนะของพระเจ้า ช่วยให้คนเข้าใจ นะครับความรอดพ้นบาปความบาปความรอดและความผิดบาป เข้าใจพระเยซูและกลับใจมาเชื่อพระเยซู นั้น นะครับได้ดีกว่า และ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่คนมาเชื่อพระเยซูเพราะ การอัศจรรย์แต่คนมาเชื่อพระเยซูเพราะฟังพระคำและเข้าใจ อันเป็นข้อคิดที่ดี ส่วนคนอื่นๆครับมาทดลองพระองค์โดยในข้อที่สิบหก บอกให้พระองค์เนี่ย แสดงหมายสำคัญจากฟ้าอาจจะพูดถึงคล้ายๆกับเอลียาที่ทำให้ไฟตกมาจากฟ้า แต่พระเยซูนั้น นะครับตอบสนองเขาอย่างไร เราลองคิดดูนะครับว่า พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยคิดต่อพระองค์ อย่างไร ในตลอดเวลาที่พระเยซูได้เทศนาสั่งสอนทำการอัศจรรย์รักษาโรคภัยไข้เจ็บ มีคนเป็นจำนวนมากทีเดียวที่ติดตามพระเยซู ด้วยจุดประสงค์และความเข้าใจในพระเยซูที่ผิด นะ เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์ตอบสนอง โดย พระองค์รู้ หัวข้อวันนี้นะก็คือทราบความคิดของเขา พระเยซูรู้จากเราทุกคน เพราะพระองค์ไม่ได้มองที่ภายนอกคำพูดที่เราทำแต่พระองค์ทรงมองที่ ลึกที่สุดในจิตใจและวิญญาณของเรา ว่าเรามี ท่าทีศรัทธาเชื่อพระเยซู อย่างไร คนเหล่านี้นะครับ ทั้งสาม บุคคล สามกลุ่ม เขาประหลาดใจบางคน อัศจรรย์ใจเมื่อเห็น เนี่ย พระเยซูทำการอัศจรรย์บางคน ทำไมครับยังคิดร้ายในใจกล่าวโทษพระเยซู นะแล้วบางคนที่ต้องการที่จะทดสอบพระเยซู เราเป็นเราคงไม่ใช่เป็นคนเหล่านั้น นะ พระเยซูตอบสนองโดยยกภาพอาณาจักร สามอาณาจักรอาณาจักรของโลก ถ้า นะ ประเทศ แตกแยกกันมันก็พินาศ อาณาจักรซาตาน ถ้าซาตานกับซาตานมันทำไมครับแตกแยกกัน มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ นะครับและพระองค์ก็พูดถึงอาณาจักรของหรือแผ่นดินของพระเจ้า ที่พระองค์ทำไมครับพระองค์ทรงกระทำผ่านทางการ ทำไมครับมีอำนาจที่เหนือ ซาตานแสดงว่า ทำไมครับ พระองค์ทรง เอ่อเป็น ใช้ฤทธิ์เดชอำนาจของพระเจ้าในการกระทำการครั้งนี้พระองค์กำลังอธิบายให้พวกคนเหล่านั้นได้เข้าใจ ว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่คิดแบบโง่ๆคิดแบบตื้นๆ คิดแบบไร้สาระ โดยคำอธิบาย ง่ายๆที่พระองค์บอกกับพวกเขา นะครับ อะไรคือสิ่งที่ ข้อคิดของเรา ข้อคิดของเรานะครับวันนี้อาณาจักรหรือประเทศใด สังคมใด หรือแม้กระทั่งครัวเรือนหรือครอบครัวใดคริสตจักรใด ที่ทำงานใดถ้ามีการแตกแยกแล้ว ก็พบกับความพินาศและความล่มสลาย ดังนั้นนะครับเราต้องระวัง ที่จะรักษาความเป็นหนึ่งเดียวให้มีขึ้นเกิดขึ้น ในทุกๆที่ที่เราอยู่ โดยเฉพาะ ในคริสตจักรของเราที่ เรา ทำไมครับได้อาศัยอยู่ ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะและถ้อยคำของพระองค์ ในวันนี้นะครับ